อืมชนะโอกาสชนะมาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะ อะไรเนี่ยมันพิมพ์ว่าอะไรเนี่ยผมแปลไม่ออกนะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันออกเลยไหมดูดิมันออกเลยมันหนีเลยเพื่อนๆ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยผมนะนี่ก็เป็นโหมดใหม่ของประเทศอินโดนีเซียนะเพื่อนๆก็ เป็นโหมดใหม่ของอินโดนีเซียนะแล้วผมก็ จะพามาเล่นโหมดนี้นะก็เป็นโหมดที่ทุกคนไม่เคยเห็นนะ นี่ นี่แล้วรอรอไอ้นี่มันเป็นมันขึ้นแสงอะนะถ้าตรงนี้ถ้าตรงนี้มัน อีผมอธิบายไม่ได้อะมันกวนเนี่ยถ้าตรงนี้มันขึ้นแสงแล้วเราเราจะกดได้นะ มันเยอะเออมันมาสองคนอะโอ้มันเล่นตัวผีแบบผมสับไม่ได้นะมันให้แต่มีดอย่างเดียวนะ
Chain Slugger.
นี่ต้องนี่ต้องมาต้องมาตรงกล่องนี้แล้วกด E นะ โอ้เจ็ด นี่เพราะถ้าถ้ากด E แล้วมันจะได้ปืนนะกดได้เต็มหลอดก็เต็มหลอด นี่ได้พกแล้วโอ้โหขี้โกง โอ้มันขี้โกงว่ะเมื่อกี้มันได้ลูกซองไงผมได้พกเนี่ยมันมันจะไปสู้ยังไงวะนี่ถ้าขึ้นสีแดงแบบนี้แสดงว่าทีมแดงจะชนะนะถ้าแบบหมดเวลานี้เนี่ยแต่ถ้าขึ้นเป็นสีน้ำเงินก็ทีมน้ำเงินจะชนะนะถ้าหมดเวลา
Chain Slugger.
ไหนกดไม่ได้มันมันกดได้บางทีนะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
Chain Slugger.
นี่ตอนนี้ก็ทีมแดงกำลังนำอยู่เนาะถ้าขึ้นสีแดงแสดงว่าทีมแดงกำลังนำอยู่และถ้าสีแดงนำอยู่เนี่ย นำแบบจนหมดเวลาเจ็ดสิบวิตรงนี้เนี่ยก็คือเราชนะเลยนะ
Yeah.
นี่นี่ตอนนี้ทีมน้ำเงินกำลังนำอยู่นะทีมน้ำเงินกำลังนำอยู่เอ้ย โอ้ทีมน้ำเงินนำว่ะ
Chain Slugger.
โอ้พ่อมึงนี่ถ้ามันนำก็ปืนมันได้ปืนเลยเนี่ยเห็นไหม
Headshot.
ว้ายว้าย ผมจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะซื้อประเทศมันเนี่ย คือแบบ ซื้อประเทศบ้านเขาเออกดกดอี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 ปืนปืนไอ้สัตว์ปืน
Helmet protect.
กูโดนที่อะไรเนี่ยโอ้พ่อมึง เราต้องฆ่าไอ้ตัวที่มันมีปืนก่อนเราจะได้กด E ได้
Chain Slugger.
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
Chain Slugger.
นี่คือเราไม่สามารถมากดปืนได้ไงไม่เป็นเพราะไอ้พวกนี้มันมาเที่ยวมารอฟันเราเนี่ยไอ้ส้นตีนเลย โอ้โหเห็นไหม
Blue team win.
ทีมน้ำเงินชนะเนี่ยถ้าแบบทีมใครขึ้นสีใครแล้วก็แบบรอจนหมดเวลาเนี่ยทีมมันคือชนะเลยนะ
Yeah.
นี่เราไปอ้อมหลังมันดีกว่าเราไปอ้อมหลังไปอ้อมหลัง ไปอ้อมหลังแล้วฆ่าแม่งเลยไม่มีใครรู้เว้ยไม่มีใครรู้เว้ย <laughs> มีคนเห็นแล้วแล้วมีคนเห็นแล้วแล้วคือมันสับมีดไม่ได้เนี่ยมันให้แต่มีดมาเนี่ยจะเอาไปสับกับระเบิดเหรอ โอ้โหตอนนี้ตอนนี้ทีมน้ำเงินนำอ่ะเพื่อนๆ มึงมามึงมามีพกแล้วส้นตีนมึงเจอกูมึงเจอกู มึงเจอกู เอาเอาคิดจะปืนคิดจะปืนมาสู้มีดเหรอน้องเอาคิดจะมีดจะมาสู้ปืนเหรอน้อง เต็มหัวครับน้องๆมึงมาละเดี๋ยวใครมาใครกดเดี๋ยวใครกดหีบใครกดหีบนี่เนี่ยเดี๋ยวผมยิงกันยิงให้มันตายเลยตอนนี้ทีมแดงนำแล้วตอนนี้ทีมแดงนำแล้ว ทีมแดงนำแล้วนี่เรามาอยู่บนนี้เราจะได้เปรียบนะ นี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยวใครกดหีบเรายิงมันเลยนะใครกดหีบเรายิงมันเลยนะเดี๋ยวใครมากดหีบเนี่ยเราดักดักรอเลยนะเดี๋ยวดูดูดูอันนี้กดดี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 เอ๊ะเอาพ่อมึงไอ้สัตว์โอ้โหเออเออเออด่านนี้เนี่ยมีดบินมันเกรียนนะด่านนี้มีดบินมันเกรียนนะเพื่อนๆมันสามารถยิงเราได้นะ
Headshot.
โอ้ยหัวร้อนแล้วกูไม่ไหวแล้วเอ็ดแม่
Yeah.
Headshot.
เฮ้ย มึงมาดิมึง เฮ้ยกันทีกันทีกันทีกันกินกันทีกันทีกันทีกันหน่อยกันหน่อย โอ้โหมึงไม่กันกูไหลเวนด้วย หมดเวลาแล้วเนี่ย
Blue team win.
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาลองสุ่มเพชรฟรีไฟเว็บนี้เลยนะเว็บ โอ ทู Zone นะครับสุ่มทีนึงเนี่ยครั้งละสิบบาทนะเพื่อนๆสิบเครดิตหรือสิบบาทนะโอเคครับเดี๋ยวเราลองสุ่มไปทีนึงนะ ได้อะไรได้อะไรโอ้ยได้หกสิบแปดเพชรไหนลองอีกทีดิ โอ้โหได้เกลือน้องๆดูนี่ตานี้จอกอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ดูดิครับน้องๆพี่เสียไปแค่หกสิบบาทนะครับได้ หนึ่งพัน เพชรกลับมา นี่เป็นไงเพื่อนๆของจริงนะครับโอเคครับใครที่อยากลองสุ่มก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะนี่เดี๋ยวผมก็จะมาเกียนไอ้นี่นะไอ้สาวเพชรคนนี้เนี่ย เกียนวิธีอะไรรู้ไหมเพื่อนๆนี่เราเราเรานี่ผมได้ทำการ เปิดหนึ่งหนึ่งนะเปิดหนึ่งหนึ่งก็คือ ตานี้เนี่ยวินแรกนี่เนี่ยคือเราต้องฆ่ามันให้ได้ตัวหนึ่งก่อนแล้วถ้าเราฆ่ามันได้ตัวหนึ่งนี่คือเราแบบเราจะแบบโอกาสชนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนี่นี่คือมันร้อยผมมากดตัว
Yeah.
อี ตรงนี้ไงมันจะลงมาฟันผมเนี่ยเห็นไหม อืมชนะโอกาสชนะมาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะถ้าเรามีปืนนี่คือเราเป็นมหาอำนาจเลยเราทำอะไรก็ได้โอ้โหยัดเคได้ทันดูอ่ะโอ้เกินไป นี่มันมันจะจ้องฆ่าเราอย่างเดียวเลยนะดูดูดู <laughs> บอกมีหัวร้อนอ่ะกูบอกมีหัวร้อนอ่ะกูบอกเลย ดีเราเป็นมา <laughs> คือแบบเราไม่ปืนแล้วไงเราไม่ปืนอ่ะแล้วมันใช้มีดอ่ะคือปืนมันมีอำนาจมากกว่า อะไรเนี่ยมันพิมพ์ว่าอะไรเนี่ยผมแปลไม่ออกนะดีดีดูดูดู คือเราแบบเราไม่ปืนไงเราทำอะไรก็ได้ไงเพื่อนๆ นี่ถ้าเป็นปืนพกน่าจะดีมากเลยนะเพราะว่า ดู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  โอ้โหพ่อมึงนะครับชิบหายแล้วมันเก็บปืนกูไปยิงเนี่ย โอ้โหโอกาสผมนี่โอกาสแพ้แล้วนะเพราะว่า เพราะว่ามันเพราะว่าผมตายไง โอ้โหมันขึ้นนำว่ะ ไอ้ควายไอ้ควายเสร็จกูเสร็จกู ไอ้โง่โง่แล้วมึงอะ โอ้โหมันออกเลยไหมดูดิมันออกเลยโอ้มันหนีเลยเพื่อนๆโอ้ ทำไมฝรั่งคนนี้มันกากจังวะโอ้โหมันหนีอะเพื่อนๆ ขอสักตัวดิขอสักตัวดิกูขอสักตัวดิกูขอสักตัวดิสักตัวดิกูชนะเลยเนี่ย หัวแตกโอ้โหกูต่อยกูต่อยหัวยอดดาวน้องๆเอาไงวะ ดีคือแบบเราได้ปืนเลยเราจะแบบจะได้เกียนมันได้ง่ายๆเลยเพื่อนๆ นี่ไง นี่ไงโอ้โหได้ธนูเลยวะ เดี๋ยวเจอกูสันขวาน ดูดูดู นี่ไงคือแบบเรามีปืนอ่ะคือแบบเราเป็นมหาอำนาจเลยตอนนี้เนี่ยอะไรมันพิมพ์ว่าอะไรเนี่ย ผมแปลไม่ออกนะใครใครรู้ก็ช่วยแปลหน่อยนะนี่ดูดูดู โอ้โหเสียดายว่ะไปอยู่นัดนึงเนี่ย โอ้โหกดไม่ได้ว่ะคือเราน่าจะกดได้ทีเดียวนะกดเก็บปืนเนี่ยสุ่มปืน ดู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 มันดูมัน ดูมัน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 ดู skill พี่แกดู skill พี่แก ดู skill พี่แก skill พี่แกโอ้โหดู skill พี่กันพี่แกดิโอ้โหยศดาวอ่ะนี่ยศดาวอ่ะแล้วก็จะขี่เนี่ย ไอ้เหี้ยกูสะใจว่ะ โอ้กดไม่ได้เลยว่ะเสียดายจังเลยเนี่ยถ้ากดได้ได้มีหาเนี่ย โอ้กระสุนหมดแล้วว่ะเดี๋ยวเอาเอาเอาไว้แกล้งมันเอาไว้แกล้งมันเอาไว้แกล้งมันเนี่ยเอาไว้ขู่มันนะเอาไว้ขู่มันกระสุนกูหมดแล้วเนี่ยมึงจะมึงจะหนีทำไมเนี่ย headshot นะครับน้องๆ โอ้กดไม่ได้อะอะไรเนี่ยมันเป็นมันพิมพ์อะไรเนี่ยผมแปลไม่ออกเนี่ย ดูดูโอ้โหดูดูมึงจะหลบมึงจะหลบอะไรเนี่ยไม่มีกระสุนแล้วเนี่ยมึงจะหลบอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยยศดาวหรือยศขีดเนี่ยอะไรวะกากจัง โอเคครับผมนะเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆก็แค่อยากจะมาเล่น โหมดใหม่ของประเทศอินโดนีเซียนะซึ่งยังไม่เข้ามาเซิร์ฟประเทศไทยนะเพื่อนๆก็นี้เนี่ยโหมดนี้เนี่ยใครที่เป็นคนที่ขี้หัวร้อนง่ายๆก็อย่าเล่นดีกว่านะครับพ่อมันเล่นยากนะผมว่าเนี่ยแต่ว่าใครที่อยากมาเล่นก็ลองมาโหลดเซิร์ฟประเทศอินโดนีเซียมาเล่นดูได้นะ โอเคครับวันนี้ส่วนวันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย